น้องน้อยน้องเล็ก <laughs> น้องเล็กน้องน้อย อยู่กับแม่เล่นกับแม่เล่นกับเพื่อนสองคน ทั้งสองเหมียว <laughs> เล่นกันสนุกสุขใจ เอาเล่นกันสนุกสุขใจเนาะ หิวก็กินง่วงก็นอน พักผ่อนไปก่อนเนาะเหมียวเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวถึงเวลาหลวงปู่จะพาไป พบหมอตรวจสุขภาพทำหมันเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ออกมาเดินเล่นแล้วเนาะได้เดินเล่นกับพี่ๆเพื่อนๆแล้ว มีเพื่อนเยอะแยะเรามีเพื่อนเยอะแยะเลย ตอนนี้เล่นกันอันนี้ก่อน เล่นกันอันนี้ก่อนแล้ว เล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่ <laughs> เล่นกันใหญ่เลย จะเอจะเอ จะเอจ้า <laughs> ครับ น้องสองเหมียว ลายสีอ่อนๆ สีอ่อนๆสีนวลๆ ครับวันนี้ <laughs> นำภาพ น้องเหมียวสองเหมียวน้อย ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ นอนพักผ่อนอยู่ใน กรงนี่ครับ เดี๋ยวอีก2 วันก็2 วันก็จะปล่อยแล้วเนาะ2 วันจะปล่อยแล้วเอามาเดินเล่นข้างนอกกันได้แล้วเนาะ แต่เขาอยู่ข้างในก็สบายดีหรอก ปลอดภัยไม่มีใครกวนไม่มีใครแกล้ง อยู่กับแม่ แต่แม่เขาจะต้อง ออกไปทำหมันแล้วตอนนี้แม่เขาก็เริ่มจะ ไม่เล่นกับลูกแล้ว <laughs> ไม่นมไม่มีให้ลูกกินแล้วลูกก็กินนมป้อนเอา ตอนนี้ไม่ได้ป้อนให้อาหารเปียกสำหรับเด็กน้อยกินด้วยครับ เอาเล่นใหญ่เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลย <laughs> อายุประมาณ น่าจะ2 เดือนได้เนาะ เดี๋ยวรอให้เขาครบ3 เดือนแล้วค่อยไปฉีดวัคซีนเนาะ ตอนนี้ยังไม่ถึงหมอไม่ทำให้นะ น้องน้อยอยากเล่นด้วยเหรอ น้องน้อยอยู่ข้างนอกอยากเล่นด้วยแล้ว <laughs> น้องข้างนอกเล็กกว่า น้องข้างนอกตัวเล็กกว่า ข้างนอกนี่น่าจะสักเดือนกว่าๆนะ อันนี้ก็ตัวไหนนู้น2 เดือนกว่า ประมาณนั้นเนาะเพราะมาเราไม่รู้ว่าเขาเกิดวันไหนเนาะ ก็ เดาไม่ถูก <laughs> ประมาณเอาว่าประมาณนี้แหละเนาะ น้องน้อยเด็กน้อยเหลือ3เหลือ4น้อยเหลือ4ข้างในนี้2ครับ <laughs> เล่นละ เล่นอยู่เล่นคนละ <laughs> ฝั่งกับตาข่าย ครับ ก็ขอนำภาพน้องๆ เด็กๆ เล็กๆ สมาชิกใหม่ของวัดโป่งชัย ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป และได้จัดส่งอาหารมาให้น้องๆ เหมียวได้อยู่ได้กินกัน ทั้งอาหารเปียก อาหารเม็ด และนมแพะ พร้อมทั้งปัจจัยในการดูแลเรื่องการทำหมันทำวัคซีน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ